วันนี้ผมว่าผมจะหาปืนที่มันกระสุนเยอะๆแล้วมันยิงมันๆเนี่ยปืนไหนดีครับจะปืนนี้เหรอโอ้ยไม่เอาอ่ะมัน150นัดก็จริงอะแต่ผมไม่ชอบอ่ะ แต่ปืนนี้เนี่ยคนเขาชอบเอาไปยิงหัวกันเยอะนะแต่ผมก็ไม่ชอบอยู่ดีวะมันดีเกินไปปืนนี้เหรอกระสุนมัน75นัดอ่ะผมก็ยิงไม่ค่อยโดนอีกต่างหากผมเล่นไม่เก่งอ่ะปืนเนี้ยแมวแมว อุ้ยเนี่ยแหละที่ต้องการจัดไปครับคนดูคลิปนี้ลุยใครครับแม่งเลือดกูหายไปโคตรไวอ่ะจริงๆโอ้โห แต่ RPD เป็นอีกปืนหนึ่งครับที่ เก่านะครับเก่าเก่ามากแล้วนะครับเป็นปืนที่ เล่นยากแล้วนะถ้าเจอ อย่างสถานการณ์ที่ผมเจออยู่ตอนนี้เล่นยากนะครับเล่นยากมากเลย ดูสิ จริงๆฉันจะอยากออกจากบ้านเดินลุยมากเลยนะแต่ว่า ดูดิออกจากบ้านปุ๊บเจออะไร กูเจออะไรนักหนาก็ไม่รู้นะครับหน้ากากผมเด้งแล้วตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะไป เกิดใหม่ในฐานแล้วนะครับ นะ กูพร้อมที่ตัวจะกระพริบแล้วนะครับผม ไม่เป็นไรหรอก สาดไปเลยนั่นแหละ <laughs> มาสิ มาสิ ออกมาให้ผมยิงบ้างสักตัวสองตัว เมื่อกี้มันอยู่ นั่น ตายยังตายแล้วนะ โอเค เอาให้เล่นไปครับ พยายามยิงให้โดนทุกนัดนะจริงๆปืนเนี่ย Hey shot you know <laughs> จากประสบการณ์ที่เคยเล่นนะครับคือผมเคยเล่นปืนนี้มาโอ้โหตั้งแต่ผม มีปืนนี้แล้วล่ะนะครับแต่ว่าปืนเนี้ยโอ้โห ตอนแรกผมไม่ค่อยชอบมาเลยนะ แต่มีเพื่อนผมบอกว่าแบบเฮ้ยเล่นดีๆดิโหปืนนี้มันโหดนะเว้ย มันก็โหดนะสำหรับผมมันก็โหดนะแต่ว่าเอามายิงกับปืนยุคนี้เนี่ยไม่ไหวนะเว้ย <laughs> อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะ เป็นที่ฝีมือผมด้วยนะครับผมก็เล่นปืนนี้ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า จะพยายามเล่นดีที่สุดครับคุณดูครับ มันสาดเข้ามาละ แมงสาดเข้ามาละอ๋อ โอ้ไม่รอดว่ะคุณดู ดูจากทรงแล้วผมไม่น่ารอดนะ ดูจากทรงแล้วผมไม่น่ารอดว่ะ มาลงมาข้างล่างเลยเนี่ย เฮ้ยเอาว่ะมันโดนมีคนนึงได้ไงวะเฮ้ยมหัศจรรย์มาก ผมเล็งคนหน้าไปโดนคนหลัง พวกคนหลังต้องมีแบบ ตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ โอ้โหทีเจ็ดอีกแล้ว กูร้องกันนะกูร้องกันนะกูร้องแล้วกูร้องแล้วล่าสุดกูร้องแล้วเนี่ย เดี๋ยวโอ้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 ไม่ได้ครับไม่ได้ครับขอหนีนิดนึงครับ เฮ้ย เย็ดแค่ เมื่อกี้เขายิงผมไม่เหรอแล้วสักพักหนึ่งเขาหันไปยิงใครไม่รู้นะ หรือว่ามีคนหลอยเขาอยู่นะ เขาก็เลยกด F ไปยิงอะไรอย่างงี้ป่ะ เข้าใจผมเข้าใจ step เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยแยกคู่ที่แม่งซัดแต่หัวกูซัดแต่หัวกูแป๊บนึงเนี่ยกูขอเล่นแป๊บนึงเนี่ยแป๊บนึงไม่ไหวแล้วปืนแยกคู่เนี่ยเกมจะเพิ่งจบเกมจะเพิ่งจบแป๊บนึงผมก็มีทีเจ็ดอะผมก็มี ไม่ไหวละ โอ้โห กูได้ตัวเดียวเองกูได้ตัวเดียวเองโอเคเราจะมาเริ่มต้นใหม่ในด่านหอสมุดนะครับ ในห้องนี้แหละเราจะมาเริ่มต้นใหม่ในห้องนี้ โอ้ ถึงมันจะโดนคนอื่นยิงมาแล้วก็เถอะนะ ไม่เป็นไร <laughs> แหมตอนที่แบบว่าเรายิงได้นะผมตอนที่ผมยิงได้นะผมชอบติดสายกระสุนตลอดเลยนะจริงๆ แต่ปืนนี้ มันกระสุนมันเยอะครับมันเป็นร้อย โอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งมาเรื่อยอุ้ยฝั่งตรงข้ามแม่งมีซองด้วยเหรอ เขากูตายแน่เลยว่ะคนดู คอยยิงแบบว่าไอ้นี่ก็พอละ <laughs> คอยยิงแบบ ไกลๆก็พอละจริงๆเนี่ยดูดิ ยิงแป๊บๆยิงแป๊บๆก็ตายแล้วนะครับ มันความแรงของ ปืนนี่มัน <laughs> ถ้าจำไม่ผิดมันก็ไม่แรงมากหรอกมั้งแต่ว่าแบบค่อยๆบรรจงยิงเนี่ย แป๊บๆก็ตายแล้วนะเพราะรู้สึกเหมือนปืนแม่งแรงจริงอ่ะ เดี๋ยวจบนี้ออกไปดูแป๊บหนึ่งนะว่า แบบจบเกมนะครับเดี๋ยวออกไปดูก่อนว่าความแรงมันเท่าไหร่นะ หรือว่าผมจำผิดตัวก็ไม่รู้นะว่า ความแรงปืนมันไม่เท่าไหร่นะน่าจะจำผิดตัวแหละไม่งั้นกูคงไม่ยิง 2-3 นัดตายหรอก โอ้ยบาเลตเหรอนึกว่าบาเลตค่ะไม่เอาค่ะไม่ได้กับสไนค่ะว้าย ดูเดี๋ยวแป๊บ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 เพื่อนเอาไปกินเอาไปแดกอย่างนี้ก็ไม่ไหว นั่นแน่ไม่เอามามัดเหรอเพ่โอ้โห กำลังดีเลยนะตะกี้ โอ้โห ระยะไกล ระยะไกลปืนกูแพ้ลูกซองอย่างนั้นเหรอ ฮะผมถามจริงเหรอ ยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหมเอาใหม่อีกรอบได้ไหมเพื่อน เอาใหม่อีกรอบได้ไหมครับ
Double kill. Triple kill.
เออเว้ย ได้ว่ะได้ว่ะ ผมว่าเดี๋ยวเขาต้องมาหาผมแน่นอนท่านผู้ชมเฮ้ยกูไม่อยู่แล้วเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ อยู่ตรงนี้ก่อนดิ อุ้ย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  โอ้โห แค่ ไม่ยิงโคตรโหดเลยกูเปลี่ยนที่แป๊บ ผมเปลี่ยนที่แป๊บนะครับท่านผู้ชมครับโอ้ย assist ไม่เอาไม่อยากได้ assist นะ อ๋อเย็ดเค ไอตัวข้างล่างแม่งก็เยอะไง ฝั่งตรงข้ามแม่งเสือกไม่ยิง assist อีกแล้วนี่อย่าลาดิโอ้ <laughs> ผมเล่นปืนอื่นผมยอมให้ได้นะเชื่อแต่ปืนนี้แม่ง ไม่ได้จริงๆว่ะ ห่วงคิวอ่ะเอาตรงๆกูห่วงคิวมากเลยตอนนี้ อันนึงปาระเบิดโอ้โหเรียบร้อยครับงานเข้ากูละ งานเข้ากูละโอ้สุดยอดเพื่อนโอ้ยเอาว่ะทีมเรามันโหดนะครับ ทีมเรามันมีลูกซองนะครับผมนะเราก็เล่นง่ายหน่อยละ นี่เรียบร้อยครับไปเก็บทีละตัวสองตัวไม่ต้องรีบ <laughs> เล่นปืนอ้าวเฮ้ยอ๋อควันควันควัน ถ้าไม่ใช่ควันตายแน่นอนครับผมตายแน่นอน เฮ้ย ทำไมมันมีตัวเกมตลอดเลยวะ เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น ตัวซ้ายก็มีนะตัวซ้ายไหนถูกไหมยัง โอเคเพื่อนเราน่าจะเก็บไปแล้วเอ้ยยังไม่เก็บนี่หว่า เอาสิเอาสิเอาดิ ได้ว่ะเฮ้ย เล่นไปเรื่อยๆก็ได้ว่ะ <laughs> เอาดิ เอาดิโอ้โหโคตรเอาโคตรเอาเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเฮ้ยเอาว่ะ เอาดิโอ้โหโคตรเอาอ่ะโคตรเอาอ่ะ เฮ้ยของเกียรติเจ็ด <laughs> ดีครับอะไรอ่ะ สระอำ ไอตา ไอตาเหรอไม่ใช่หรอมั้งลองดีครับไปก่อนเดี๋ยวเจ็ดเค ดีครับปุ๊บแล้วก็มายิงผมแบบนี้หมายความว่ายังไง <laughs> หมายความว่าไงโอ้ยเป็นแผนหรือเปล่าเนี่ยหยอกเล่นนะหยอกเล่นแซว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  เอ้ยแต่มันลั่นหัวหลายรอบเหมือนกันนะเนี่ยพูดถึง นะนั่นลั่นหัวหลายรอบใช่ครับก็ลั่นหัวผมเหมือนกันนะครับ โอ้ยเดี๋ยวสิให้ผมได้คิวก่อน กูจะได้อยู่แล้วกูก็ไม่ได้นะ เล่นปืนเนี่ยผมขอแบบว่ายิงแบบว่าแบบเบาๆเถอะ นะ ไม่อยากโดนพวก T77 ซ้อม <laughs> พูดความจริงกันนะผมไม่อยากโดนจิตซ้อมมาคนดูเข้าใจไหม แบบนี้ได้แน่นอนอยู่ในระยะที่ปืนนี้ได้เปรียบแค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ปาระเบิดไปช่วยเพื่อน ปุ้ม เอาดิโหแต่กูไม่น่าเอาไปโดนเอ้าเขาก็ยังไม่ตายเลยมั้งนะใช่ไหม <laughs> จริงข้างหน้ากูปะเนี่ย เอ้า มันหลบไม่ได้เหรอวะ เอ้าเพื่อนนี่หว่า <laughs> โอ้ย หลอนไปหมดแล้วเนี่ย จิม skin ตัวละครนะไม่ต้องเอามาแล้วผมงงไปหมดแล้วว่าคนไหนเป็นเพื่อนผมคนไหนทีมผมเนี่ย <laughs> หยอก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 นะจีมหยอกนะเดี๋ยวไปมีตัวละครเท่ๆออกมาไม่เอาไม่เอาแต่มันงงจริงๆนะโอ้ ผมเล่นตั้งแต่ยุคที่ skin ตัวละครมันไม่มีเยอะขนาดเนี้ยมันมีแค่มันมีแค่สองฝั่งเนาะ มันมีแค่ไม่ใช่แค่สองฝั่งดิมันแบบมันมีแค่ตัวละครเดิมๆอ่ะมันยังไม่มี skin อะไรมาเพิ่มอ่ะประมาณนั้นอ่ะ แค่ฝั่งแดงฝั่งน้ำเงินอะไรเงี้ยผมแยกออกนะฝั่งโจรฝั่งตำรวจแต่ก่อนผมเรียกอย่างนี้นะ <laughs> ฝั่งโจรฝั่งโจรฝั่งตำรวจฝั่งอะไรก็ว่าไปนะครับผมเรียกว่าฝั่งโจรกับฝั่งตำรวจนะ KPB เนี่ย เรียกตามเพื่อนมันก็จะ โอ้ my god งานเข้าแล้วหาแล้วไปไหนดิไปไหนดิ อุ้ย ถ้าเกมไม่จบก่อนผมว่าผมยิงหัวแตกไปแล้วโอ้โหแต่ว่าทีมเรานี่แม่งมันเยอะจังวะทีมเราอะนะทีมเราแม่งคนเยอะกว่าได้ไงวะ มาต่อแม่ห้องนี้แหละ นะขี้เกียจหาห้องนะครับเอาจริงๆ ผมจะ ว่าจะไอ้นี่ด้วยนะแบบว่า แบบลองเล่นแบบใส่ฉายาอื่นด้วยนะครับแต่ว่าไม่เอาดีกว่านะคือคลิปนี้ไม่ได้จะมารีวิวปืนอะไรไงแต่ว่าผมจะมาเล่นแบบเล่นเฉยๆอ่ะโอ้โหทีเจ็ดก็เหรอ โอ้โหทีเจ็ดอีกแล้ว เฮ้ยกูอยู่ฝั่งไหนเนี่ย <laughs> เห็นไหมเห็นไหมคุณดูเฮ้ยกูอยู่ฝั่งอ๋อกูอยู่ฝั่งน้ำเงิน <laughs> เห็นป่ะคุณดูเห็นไหม จริงๆ เห็นป่ะ แค่ไหนอ่ะใครเนี่ย ดูดิโอ้โหผมกับการที่เจอตัวละครมากมาย skin อะไรมากมายแบบผมเอาง่ายๆผมหลอนขนาดไหนกับตัวละครอ่ะ เอาเดี๋ยวไปไหนแล้ววะ จะไปไหนวะ อ๋อกระสุนก็ เหลือ40 นัดแล้วโอเค หาที่ใส่กระสุนก่อนครับที่ที่ปลอดภัยที่สุดเฮ้ย โอ้โหทีที่7เชี่ยกูยอมแพ้ว่ะ จริงๆนะ เอาสิทีที่7เหรอ ถ้าแบบนี้แหละนายไม่รอดแน่ละเพื่อน แม่งกระโดดซ้ายกระโดดขวา เดี๋ยวกูเล่นเกมอะไรอยู่สักอย่างที่ไม่ใช่ PB โอ้ทีที่7อยู่ตรงนู้นครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้พี่ชาย อุ้ยไม่อ่อนข้อให้ผมเลย ไม่อ่อนข้อให้กูเลย เราคนไทยด้วยกันนะเว้ย ทำไมทำอย่างนี้ <laughs> คนไทยด้วยกันป้าไม่รู้นะอ้าว โอ้เดี๋ยวทีที่7มาอีกแล้วเหรอ โอ้พี่ ตาเด้งละเด้อ เฮ้ยต่อตายกูตาย <laughs> ผมวิ่งมาคนเดียวเลยไงเพื่อนตายแล้วไงเหลือผมคนเดียวเมื่อกี้มันกูเล่นยากเดี๋ยวมันถามประตูด้วย คือถ้าจะให้ชัวร์มันต้องแบบว่า มันต้องแบบ มันต้องระยะใกล้หน่อยอ่ะ โอ้โหได้คิวไว้ได้คิว ตุ๋ยตุ๋ย <laughs> ตุ๋ยดิวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปไหนลูกไอ้นี่มานี่ก่อน เดี๋ยวโดนเพื่อนลาดไม่เอาไม่เอา ไม่มีใครมาหาผมนะแถวเนี้ยโอ้กำลังไอ้นั่นเลย 7 เกลียดปืนนี้เหลือเกิน หน้าเด้งแล้วขอบคุณมากเลยที่หน้ากากฉันเด้งไม่งั้นฉันแพ้ทีที่7ไปแล้วแหละ โอ้มไม่ได้ปะ เอาเต้เอาเต้ยังได้อ่ะเอาเต้อุ้ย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 อย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามายังไงครับตรงนี้มาเดี๋ยวไปช่วยตรงนี้ก่อนนะครับ ปลอดภัยไหม โอเคครับไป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  ปาระเบิดไปก่อนนะ ไงว่าเงียบกิ๊บจัง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย ไม่เอาแอนซีปี ผมไม่อยากได้เข้ามายันบ้านเลยไป กูดันแม่งเข้าไปเลยน่ะ ดันแม่งเข้าไปเลยเดี๋ยวเอาดิเอาดิโอ้โหยิบหายแล้วครับลงแบงล่างสิครับผม เห็นป่ะเห็นผมป่ะพี่เห็นผมพี่เห็นหรือเฮ้ย นั่น โอ้โหลูกซองได้ มึงจะลูกซองใช่ป่ะกูไม่ต้องซองควงแล้วนะกูซองซอมบี้นะมาดิ มาดิเอ้ยแป๊บนึง มึงจะซองใช่ป่ะฮะมึงจะซองใช่ไหมมึงเป็นอะไรไม่เอาไม่เอาเพื่อนไม่ได้ขอละกูขอละกูขอละ กูใส่ฉายาอะไรเล่นวะ มาดิกูขอละกูไม่ไหวแล้วจริงมาที่ จะเล่นลูกซองใช่ไหม โอ้จะตายแล้วครับจะตายแล้วครับขอโทษครับ ขอโทษครับ บังอาจมากนะพวกแก เเอา เป็นใครครับ มาดิไอตัวเล่นลูกซองเหรอหลับไปดีเล่นลูกซองเหรอหลับไปดีหลับไปดี อยู่ไหน จะแวบ ทำอะไรจะทำอะไรครับจะทำอะไร เฮ้ยเดี๋ยวนะโดนดังอึดเลย เฮ้ยระเบิดเพื่อนโอ้เพื่อน เอ็งเบียดฉันน่ะ ตุ้ม ไม่พี่รู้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 น้องต้องอ้อมพี่รู้ เฮ้ยเกมไม่จบก่อนถ้าเกมไม่จบนะผมว่าผมได้ว่ะจริง <laughs> ผมว่าผมได้ว่ะไม่ไหวแล้วต้องควักซองไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้มันทำให้ค่าของขึ้น <laughs> โอเคครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรากันด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองเนาะและคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามกันได้เลย
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm